พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารอำนวยพรไปยังประธานาธิบดีแห่งมองโกเลียในโอกาสวันชาติของมองโกเลียซึ่งตรงกับวันที่ 11 กรกฎาคม 2564 พระท่านนายคูเรลซูกอุกนาประธานาธิบดีแห่งมองโกเลียกรุงอุลานบาตอร์ในโอกาสวันชาติของมองโกเลียข้าพเจ้ามีความยินดีขอส่งคำอำนวยพรและความปรารถนาดีเพื่อท่านประธานาธิบดีมีพระนามัยสมบูรณ์และประสบความสุขสวัสดิ์ทั้งเพื่อความสำเร็จของประชาชนและความวัฒนาถาวรของมองโกเลีย ข้าพเจ้าเชื่อเป็นอย่างยิ่งว่าด้วยการนำและการสนับสนุนของท่านสัมพันธไมตรีและความร่วมมือในทุกๆด้านระหว่างประเทศของเราทั้งสองจะยังคงดำเนินรุดหน้าต่อไปเพื่อประโยชน์สุขร่วมกันของทั้งสองฝ่ายพระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ประธานองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ถวายราชสักการะสมเด็จพระนารายณ์มหาราชณพระบรมราชานุสาวรีย์จังหวัดลพบุรีเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตสมเด็จพระนารายณ์มหาราช เวลา 10 นาฬิกาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปในการวางพวงมาลาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีและจุดธูปเทียนถวายราชสักการะสมเด็จพระนารายณ์มหาราชณพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนารายณ์มหาราชวงเวียนเทพสตรีอำเภอเมืองลพบุรีจังหวัดลพบุรี เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตสมเด็จพระนารายณ์มหาราชเพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนารายณ์มหาราชที่ทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจในด้านต่างๆนานับประการโดยเฉพาะอย่างยิ่งพระราชกรณียกิจด้านการเจริญสัมพันธไมตรีกับต่างประเทศยังความเจริญแก่สยามประเทศทั้งด้านการศึกษาวิทยาศาสตร์การค้าและสถาปัตยกรรม โดยเมืองลพบุรีเมื่อครั้งรัชสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชมีความทันสมัยสวยงามเป็นเมืองรองรับคณะทูตานุทูตจากต่างประเทศหลายคณะ สมเด็จพระนารายณ์มหาราชเป็นพระมหากษัตริย์ลำดับที่ 27 แห่งกรุงศรีอยุธยาและมีพระราชดำริให้สถาปนาเมืองเก่าคือเมืองละวธานีหรือลพบุรีในปัจจุบันเป็นราชธานีที่สอง เสด็จสวรรคตเมื่อวันที่ 11 กรกฎาคม 2231 สิริพระชนมายุ 56 พรรษา คณะรัฐมนตรีได้มีมติเมื่อวันที่ 5 ตุลาคม 2553 กำหนดให้วันที่ 11 กรกฎาคมของทุกปีเป็นวันรัฐพิธี ทั้งนี้จะมีหน่วยงานภาครัฐเอกชนตลอดจนประชาชนร่วมน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณในพิธีวางพวงมาลาถวายราชสักการะเป็นประจำทุกปี ผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาและผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีมอบแก่เจ้าหน้าที่ตำรวจที่ได้รับบาดเจ็บจากสถานการณ์ความไม่สงบ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายชัยสิทธิ์พานิชพงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่เจ้าหน้าที่ตำรวจจำนวน4นายได้แก่พันตำรวจโทประพจน์ล้อมเขตดาบตำรวจคันธสรทองรัก10ตำรวจเอกจอมนฤทธิ์กลิ่นมณีและ10ตำรวจตรีธีรวิทย์จรูญแก้ว ซึ่งได้รับบาดเจ็บจากเหตุคนร้ายลอบวางระเบิดจุดปฏิบัติการสืบสวนสถานีตำรวจภูธรสายบุรีขณะกลับจากปฏิบัติหน้าที่ปิดล้อมตรวจค้นพื้นที่ตำบลกะดูนงเหตุเกิดบริเวณริมถนนภายในหมู่บ้านเจาะกือแยกะพ้อบ้านกูแวหมู่ที่2ตำบลกะดูนงอำเภอสายบุรีจังหวัดปัตตานีเมื่อวันที่10กรกฎาคม 2564 และเข้ารับการรักษาพยาบาลณโรงพยาบาลยะลาสิริรัตนรักษ์อำเภอเมืองยะลาจังหวัดยะลา พร้อมทั้งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายจารุวัฒน์เกลี้ยงเกลาผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ไปมอบแก่เจ้าหน้าที่ตำรวจจำนวน2นายได้แก่10ตำรวจโทวีรพัฒน์บัวแก้วและ10ตำรวจโทเดชพลรุกขพันธ์ซึ่งได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์เดียวกันและเข้ารับการรักษาพยาบาลณโรงพยาบาลสงขลานครินทร์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา การได้รับพระราชทานพระมหากรุณาธิคุณในครั้งนี้ยังความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแก่เจ้าหน้าที่ตำรวจและครอบครัวอย่างหาที่สุดมิได้ ครัวพระราชทานอุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทยจังหวัดปทุมธานีประกอบอาหารปรุงสุกใหม่มอบให้แก่ประชาชนเป็นวันที่ 5 เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ที่ศูนย์คหกรรมศาสตร์ช่อพวงชมพูคณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีนายชัยวัฒน์ชื่นโกสุมผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานีเป็นประธานในพิธีมอบอาหารพระราชทานครัวพระราชทานอุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทยแก่ผู้แทนจากอำเภอคลองหลวง 1,105 ชุดอำเภอธัญบุรี 600 ชุดอำเภอลำลูกกา 900 ชุดอำเภอเมืองปทุมธานี 300 ชุดอำเภอสามโคก 100 ชุดอำเภอลาดหลุมแก้ว 200 ชุดและอำเภอหนองเสือ 100 ชุดรวมจำนวน 3,305 ชุด พร้อมทั้งได้เดินทางไปเยี่ยมผู้พิการผู้สูงอายุและผู้ยากไร้ในพื้นที่ตำบลบางเตยอำเภอสามโคก มอบอาหารพระราชทานน้ำดื่ม และชุดทานน้ำใจกู้ชีวิตฝ่าวิกฤตโควิด -19 ผู้มีจิตศรัทธาสามารถร่วมบริจาคเงิน 99 บาทในโครงการพลังใจ 99 บาทก้าวผ่านวิกฤตโควิด -19 ด้วยการสแกน QR Code ผ่านแอปพลิเคชันธนาคารในระบบ e-donation หรือโอนเงินผ่านบัญชีธนาคารกสิกรไทยสาขาสำนักสีลมชื่อบัญชี สภากาชาดไทยเพื่อภัยพิบัติ ประเภทบัญชีกระแสรายวันเลขที่ 001-1-34567-0 หรือธนาคารกรุงไทยสาขาสุรวงศ์ชื่อบัญชีสำนักงานจัดหารายได้สภากาชาดไทย ประเภทบัญชีกระแสรายวันเลขที่ 023-6-06799-0 สอบถามเพิ่มเติมโทร 1664 เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธานารีนาถ 13 กรกฎาคม 2564 ขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพร พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธานารีนาถเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติวันที่ 13 กรกฎาคม 2564 ผ่านระบบออนไลน์ที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ www.royaloffice.th ระหว่างวันที่ 10 ถึง 15 กรกฎาคม 2564